อื้อฮือ
นี่
คือตอนแรกเราจินตนาการเทียนพรรษาจะแบบใหญ่ๆอะไรอย่าง
อ
ค่ะ
เงี้ย
แล้วก็สีอาจจะออกส้มๆหน่อย
า
เออ
ใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือไม่ใช่เลยค่ะ
ครับผม
คุณวาทิต
ครับ
ถามเลยดีกว่าค่ะว่าจุดเริ่มต้นที่คุณวาทิตทำเทียนลวดลายที่สื่อถึงความเป็นไทยแบบนี้
ครับผม
เริ่มต้นมาจากอะไร
แรกเริ่มเนี่ยเราทำงานดอกไม้นะครับเป็นดอกไม้
ค่ะ
ค่ะ
สดดอกไม้ประดิษฐ์แล้วก็ดอกไม้ไทยทั้งหมดเนี่ยฮะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ในช่วงของโควิดรอบที่ 2เนี่ยเราเริ่มตกงานแล้วเพราะทุกอย่างล็อก
อือฮึ ค่ะ
อา
ดาวน์หมดเลยครับ
อืม
ครับ
ใช่เราไม่มีงานเลยแล้วก็ทีนี้เนี่ยก็มีลูกค้าติดต่อเข้ามาบอกว่าอยากได้เทียน
อืม
อืม
ซึ่งเป็นเทียนที่มีลวดลายแบบเป็นลายไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ว่าเราสามารถทำได้หรือเปล่า
ค่ะ
อ๋
ครับ
ค่ะ
อ
พอถึงตรงนั้นเราก็ต้องทำได้แล้วเพราะเราไม่มีงานแล้ว
ฮะ ไม่แล้วเรา
เออๆๆๆๆ
อืมมีเวลา
เอาแบบมาจากไหนเห็นบอกว่ามีต้นแบบจากเทียนสมัยโบราณ
ครับผม อา
200 ปีเลยนะคุณผู้ชมคือต้นไหนคะ
ใช่แล้วครับ
ชิ้นไหนครับ
อา
นี่
ชิ้นนี้เนี่ย
นี้นะครับ
เหรอคะ
ใช่ครับอันนี้เนี่ยเป็นต้นแบบมาจากภาพถ่ายโบราณนะครับของราชสำนักฝ่ายในเป็น
ค่ะ ค่ะ
คนที่เริ่มทำครั้งแรกเนี่ยเป็นเจ้าจอมมารดาชุ่มครับ
โอ
ใช่ครับอยู่ในราช
้
ค่ะ
สำนักฝ่ายในเลยเป็นฝ่ายเกี่ยวกับดอกไม้เครื่องสดครับ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ใช่นะฮะ
ค่ะ
เออ
จากภาพถ่ายโบราณเนี่ยก็กลายมาเป็น ชิ้นงานชิ้นนี้ครับ
อืม
ก็คือ
ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะหล่อได้ขนาดนี้
ใช้เวลา1วันนะครับในการทำทั้งดอกไม้แล้วก็ในการปั้นเทียนโบราณครับ
1 วัน
ค่ะ
ฟั่นเทียนนี่หมายความว่าไงคุณวิทย์
เป็นการนวดเทียนให้ได้เป็นเทียนเป็นแท่งอย่างเงี้ยครับ
คุณทิศ แล้วความพิเศษก็คือส่วนของดอกไม้ตรง
เออ
ใช่ครับใช่ครับ
นี้ใช่ไหมคะที่มีการประดับ
ใช่ครับ
คือสมัยก่อนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการแกะสลักต้นเทียนเหมือนอย่างสมัยนี้
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อ๋อ
เน้นคือเทียนที่มีความวิจิตรในเรื่องของนวดหรือฟั่นเทียนยังไงให้มีสีที่สวยเป็นรูปทรงที่เนียน
ครับ ใช่ครับ รูปทรงครับ
แล้วก็ประดับด้วยดอกไม้
อืม
ดอกไม้ครับเป็นเครื่องประดับ
อัน
อ๋อ
ตกแต่ง
ตรงนี้ก็คือตรงนี้คือส่วนที่เราได้ไป
ได้แรงบันดาลใจมาจากภาพถ่ายโบราณครับตรงนี้เรียก
ถอดแบบมาอ๋อ
เออๆพู่
ว่าพู่กลิ่นครับ
ค่ะ
กลิ่น
ใช่ครับแล้วเจ้าจอมมารดาชุ่มเนี่ยท่านได้ ประดิษฐ์ตรงเนี้ยไว้ใช่
อืม
ค่ะ
ครับแล้วก็นำจากภาพถ่ายโบราณเนี่ยก็มาสู่ชิ้นงานชิ้นนี้แหละครับ
ค่ะ
ว้าว
ส่วนของดอกไม้นี่ทำยากไหมคะ
ดอกไม้นี่ก็ยากครับเพราะว่าของจริงๆเนี่ยเป็นดอกไม้สดนะครับแต่ว่าจะยากในการที่เราต้องมาย้อมสีหรือว่าใช้สีสันที่ใกล้เคียงกับงานดอกไม้สดให้ได้เสมือนจริง
อืม อืม
อ๋อแต่อันนี้เพื่อความคงทนเนาะคือในสมัยก่อนก็จะมีการจุดเทียนจริงๆแหละแต่ณสมัยเนี้ยมีไฟฟ้า
ที่สุดครับ ใช่ครับเพื่อความคงทน ใช่ครับ
ครับ
ก็อาจจะไม่ต้องจุดเทียนบูชาใช่ไหมคะอ๋อแต่ว่าอันเนี้ยเวลาเราถวายก็เพื่อความสวยงามวิจิตร
ใช่ครับ สวยงามครับ
อืม
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วลายต่างๆเหล่านี้ล่ะ
เออ
ครับ
มายังไงอะคุณ
เออๆ
ลวดลายต่างๆเนี่ยก็คือเป็นการแกะหินจากแม่พิมพ์หินสบู่ครับ
วาทิต
อืม
ใช่ครับเป็นศิลปะอีกแขนงหนึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยเราได้การเป็นการกระแหนะลวดลาย
อืม
ค่ะ
ต่างๆนะครับกระแหนะก็อีกเป็น
กันแน่
คือ
เทคนิคของเชิงช่างอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
โอ้โ
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับเป็นการขึ้นต้นแบบนะครับขึ้นต้นแบบเสร็จแล้วเราก็จะเป็นการถอดพิมพ์ด้วยยางซิลิโคน
ห ค่ะ อ๋อ
แล้วเราก็นำมาเทพิมพ์ให้ได้ชิ้นงานแบบนี้ครับ
โอ้โห โอ้โห
ค่ะ
เออๆ
แล้วนุ้ยเห็นเทียนพรรษามีพญามังกร
ครับผม
สี
ด้วย
สีแดง
แดง
ครับ
ด้วย
สีแดง
เออ
โอ้โหอังๆเลยอะ
เกี่ยวกับมังกร อังๆเลยครับ
นำโชคดีเลยค่ะอันนี้คืออะไรคะ
<laughs> ตัวนี้เนี่ย เป็นแรงบันดาลใจมาจากกลุ่มเพื่อนที่
ค่ะ
อยู่ในเรื่องของเกี่ยวกับ
ไหว้ศาลเจ้า
ไหว้ศาลเจ้าศาลเจ้าโรงเจ
ค่ะ
อ๋อ
ถวายกวนอิมเนี้ย
อา
อ่า <laughs> ศาลเจ้าต้องสีแดง
ได้เลยครับได้เลย
อ๋อเทพเจ้ากวนอู
ใช่ครับ ใช่
เออเออ
ตรงนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของเสริมพลังอำนาจนะครับอำนาจวาสนาเกี่ยวกับ
โอ้โห
อ๋อ
มังกรเพราะมังกรนี่คือสัตว์ใหญ่
ค่ะใช่
อาใช่ครับเสริมพลังอำนาจ
ค่ะ
นี่เราใต้เทียนเขาใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่
โอ
<chuckles>
มาก
เพื่อให้ได้แสงสว่างที่โชติช่วงชัชวาลเลยครับ
้ๆๆ ค่ะ
นี่ไง
เฮงเฮง
อืม
เออ
ครับ
มันมีความหมายทุกยันเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วเห็นแบบที่เป็นแกะเป็นลายไทยๆเลยวิจิตรมากๆเลย
อืม
ครับผม
ก็มีหลายต้นเหมือนกันนะคะมีอันไหนที่อยากจะแนะนำไหมคะ
เกี่ยวกับงานวิจิตรนะครับก็จะในเรื่องของตรงนี้นะครับที่จะ
เนี่ยอันนี้ลายอะไรอ่ะ
รายละเอียดใช่อันนี้คือ เรียกว่าลวดลายพุดตานฉายครับ
คุณวาทิต อ๋อค่ะอ๋อ
ค่ะ
คำว่าพุดตานเนี่ยคือมาจากลวดลายของดอกไม้เป็นดอก
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
พุดตานครับ
ดอกพุตาน
คำว่าฉายก็คือเป็นการฉายแสงที่แบบว่าเปล่งประกาย
อ๋อมีความหมายหมด
ความหมายทุกอย่างเลยครับ
อ๋
ค่ะ
ครับ
แล้วนี่คือทองคำแท้ใช่ไหมคะ
อ
ทองคำเปลว100%เลยครับทองคำบริสุทธิ์เลย
อืม
ว้าวอยู่ด้าน
ค่ะ
ของ
นี่
หน้านี้
ทองคำตรงนี้ครับ
อ๋อ
โอ้โฮสวยมากๆ
นี่คือขี้ผึ้งเวลามาจะมาแบบนี้
<chuckles> ใช่ครับใช่ครับ
แล้ว
อ่า
ใช่ครับ
ก็ต้องทำให้มีความร้อน
ครับนำไปต้มครับ
ต้ม
โอ
อืม
อ่า
้
อ่าอ่าอ่า
ใช่ครับ
แล้วอันนี้นี่มีอยู่ที่บ้านหนุยตัว
อา
ค่ะ
พุ่มทอง
อ
เซตนี้เลยข้างห
ค่ะ
าครับอา
น้าออฟเลยเซตนี้เลยอยู่ที่บ้านหนุยเลยสวย
ค่ะ
ครับ
มากคืออะไรคะ
อ่า
ตรงนี้เนี่ยเป็นเทียนเหมือนกันครับเรียกว่าเทียนทรงน้ำเต้านะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการนำไปตั้งที่คอนโดหรือว่า
อ๋อ ค่ะ
อืม
สถานที่แคบๆของ
อืมอืม
ค่ะ
ในยุคนี้สมัยนี้
หิ้งพระเราก็ได้
ใช่หิ้งพระเล็กๆอาครับ
ค่ะ
อืม
ตอบโจทย์เลยครับ
นะ
ค่ะ
อืม
อืมมี
แล้วเรา
อาแล้วก็
ทุกแบบ
จะถวายเป็นเทียนพรรษาได้ไหมคะ
มีหลายขนาดมาก
ถวายได้ครับเทียนพรรษาเนี่ยคือเป็นการถวายแสงสว่างให้กับพระสงฆ์เนี่ยนะครับ
เนาะ
ที่จำพรรษา
ครับ
ใช่ใช่แล้วครับ
ค่ะ
อา
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นแบบไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเทียนต้นใหญ่ๆอย่างเดียว
ไม่จำเป็นครับ ใช่
แบบที่เขาทำกัน
ใช่ครับ
เล็กๆก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ใช่แล้วครับ
อาแล้วอันนี้ล่ะคะพวกนี้ก็คือถวายได้
อ๋อ
อันนี้ก็เหมือนกันครับถวายได้หมดสำหรับแบบว่าเด็กเล็กๆน่ารัก
หมด
อันนี้น่ารัก
เออ
ถือ
เนาะ
น่ารักมาก
ง่ายๆ
เวียนเทียนไง
ค่ะ
ใช่ครับเวียนเทียนก็ได้แล้วก็ถือ
ใช่ป่ะ
หรือ
เข้าไปถวายพระก็ได้
สวยจัง
จะเป็นแบบเนี้ยแม้จะเล็กนะคุณผู้ชม
เนาะ
อา
แต่ก็มีความวิจิตรของการแกะสลักรายละเอียดที่สวยงาม
สวยมาก
อืม
มากๆเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
เนี่ย
หมุนให้ดูเลย
เอาไปถวายหลวงพ่อหลวงพ่อบอกหึ
เล็กๆก็สวย
โยมมีอย่างนี้ด้วยเหรอใช่ไหม
ใช่
<laughs>
ค่ะ
แล้วก็ถวายเป็น
เออ
วิจิตรมาก
คู่ เวลาวางคู่พระพุทธรูปอย่างเงี้ย
ครับ
อืมอืม
ก็จะเสริมบารมีท่านด้วยเนาะ
ใช่ครับใช่
อยากรู้จุดดีจุดเด่นของเทียนขี้ผึ้งแท้ 100%ค่ะว่า
ครับผม ครับ
ดีกว่ายังไงคะ
ครับขี้ผึ้งธรรมชาติเนี่ยนะครับโดยปกติทั่วไปเนี่ยเราจะเห็นตามท้องตลาดที่เป็นสีเหลืองๆใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่
สีเหลืองเนี่ยจะเป็นพาราฟินครับซึ่งเป็น
อืม
อ๋อ
เคมีนะครับเวลาที่เราจุดไปเนี่ยจะมีเขม่าวควันสีดำ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะเกิดสารพิษต่อร่างกายเราได้ใช่แต่ส่วนเป็นขี้ผึ้งธรรมชาติเนี่ยนะครับด้วยความที่คุณสมบัติของขี้ผึ้งเนี่ย
อ๋อ PM ก็ได้ค่ะ
เขามาจากธรรมชาติเนาะเราก็จะมีกลิ่นหอมนะครับน้ำตาเทียนก็จะน้อยเวลาจุดครับ
ค่ะ อ๋อ
อืมอืม
เนี่ยก็คือ
ค่ะ
อืมอืม
ไม่ส่งผลเสียต่อร่างกายเราด้วยครับ
และให้แสงสว่างได้
อื
ให้แสง
นาน
ม
สว่างที่นานครับ
อานิสงส์ของการถวายเทียนพรรษานะคุณผู้ชมก็จะทำให้ชีวิตของเรานะทั้งชาตินี้และชาติหน้าเนี่ยไม่มีทางมืดมนนะ
ครับ
มีเจอปัญหาอุปสรรคใดๆก็จะเหมือนมีแสงเทียน
อืม
อืม
สว่างนำทางให้เรามีทางออกนั่นเอง
ครับผม
ถ้าเกิดใครสนใจต้อง
ค่ะ
อืม
pre-order ใช่ไหมได้ข่าว
ครับผมต้อง Pre-order อย่างน้อย
อ๋อเหรอ
ว่าพรุ่งนี้ไม่ทันนะ
สัก5วัน
ต้องมีเวลาทำก่อนใช่
ค่ะ
<chuckles> ใช่ครับใช่ครับ
ไหมฮะ อ่ะยังไงดีฮะที่ไหนยังไง
ติดต่อได้นะครับจากช่องทางนะครับทางร้านบ้านใบตองนะครับหรือว่า IG บ้านใบตองได้เลยนะครับผม
ค่ะ
อ่า
แต่ pre-order ก่อนสัก 5 วัน
อืม
ใช่ครับ
เนาะ
อ๋อหรือว่าเราแบบเราจะมีงานบุญอะไรอย่างเงี้ยที่เราอยากจะได้ต้นเทียนสวยๆไปประกอบงานบุญก็ได้เหมือนกันนะจริงๆอะ
ได้เลยครับ
ต้องบอกล่วงหน้าใช่ไหมอ่ะ
ได้ครับ ใช่ครับต้องล่วงหน้าหน่อยสัก5วันก็ดีครับผม
<laughs> ให้เวลาได้ทำหน่อย
ค่ะ
<chuckles> ใช่ครับ
เนาะ เออเออเออ
นะยังไงก็ฝากอุดหนุนได้
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.